ก็เหมือนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้เที่ยวที่นี่นะคะ สวยงามมากกลับแล้วนะคะทุกคนก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending
Morning ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดที่เราอยู่ที่ฮอกไกโดนะทุกคน ก็เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายแล้ว กล้องไม่ตรง ก็เหมือนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้เที่ยวที่นี่นะคะ ซึ่งการเที่ยววันสุดท้ายเนี่ย อิมก็จะเน้นเที่ยวที่ฮอกไกโดไปเลย วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าด้วยนะคะ เริ่มต้นที่สวนข้างๆโรงแรมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปฮอกไกโด ไปมหาลัยฮอกไกโดในยามเช้าเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ใครดูคลิปนี้ก็สามารถเที่ยวได้ในฮอกไกโดภายในหนึ่งวันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อตั๋วนะคะ ที่เป็น one day pass แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ ตั๋วปกติมันราคาคนละแปดร้อยเยนเนาะ วันนี้โชคดีมากเลย มาลดราคาเหลือคนละห้าร้อยยี่สิบเยนเท่านั้นค่ะ ก็สามารถนั่ง subway ได้ทั่วอาทิศเลยใน sapporo นะคะ บัตรนี้คุ้มมาก ถึงเป็นแปดร้อยก็คุ้มอยู่ดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงมหาวิทยาลัย sapporo แล้วนะคะ จะบอกว่าการมาเช้ามันดีมาก เพราะว่านี่อย่างที่เห็นเห็นปะคนน้อยมากนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายรูปสะดวกมากเลย อันนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่แนะนำให้มาเช้าจะดีมากๆ จะมีมุมถ่ายรูปเยอะสุดๆ อันนี้กี่โมง ตอนนี้อิมก็กำลังจะมากินข้าวร้านประจำนะคะ ร้านเนี้ยก็คือจะแบบราคาถูกและดี ราคาเริ่มต้นแบบสองร้อยเก้าสิบเยนก็ทานได้แล้วอะค่ะ แต่อิมจะสั่งเป็นเซตประจำนะ เป็นเซตบาร์บีคิว การสั่งอาหารของที่นี่ก็คือสามารถกดได้จากที่ตู้ด้านหน้านะคะ แล้วก็หยอดเงิน แล้วก็จะได้คิวแบบนี้ นี่ แล้วก็เดี๋ยวรอ แล้วแต่สาขานะ บางสาขาก็ต้องไปยื่น แต่สาขานี้ก็คือว่า รอให้เขาเรียก number แล้วเราก็เอาอันนี้ไปให้เขาค่ะ ตอนนี้ของบีทก็ได้แล้วแหละ ของบีทเป็นข้าวหน้าหมูกิมจิ นี่ น่ากินวะ น่ากินมากเลย หอมมากด้วย เดี๋ยวรอของอิมก่อน อันนี้เซตที่อิมสั่งก็มาแล้วทุกคน เป็นหมูบาร์บีคิวนะจ๊ะ เอ้ย เป็นเนื้อบาร์บีคิวนะจ๊ะ เนื้อให้มาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมข้าวหนึ่งถ้วย สลัด แล้วก็อันนี้หัวไชเท้า แล้วก็อันนี้เป็นซุปค่ะ นี่ ราคาเซตใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบเยนจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเที่ยวกันต่อที่หอนาฬิกาเมือง sapporo ค่ะ อยู่ตรงนู้นเลย มาต่อกันที่สถานีต่อไปค่ะ Sapporo Factory ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่ Chocolate Factory นะคะ ก็จะตั้งก็จะต้องนั่งสายสีส้ม อืม โทไซไลน์ไปลงที่มิยาโนะซาวะนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนิดๆเดี๋ยวเราก็จะไปถึงมิยาโนะซาวะ แล้วก็เดินอีกประมาณเจ็ดนาทีจะไปถึงโรงงานช็อกโกแลตค่ะ เวลามา Chocolate Factory นะคะ พอมาถึงสถานีมิยาโนะซาวะเนี่ยให้เรายึดทางออกที่ห้านะ แล้วตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมีเหมือนป้ายอะไรสักอย่าง ไปเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้เราไปทางนั้นแล้วก็หาทางออกเดินออกมาแป๊บหนึ่งก็จะ มีทางออกถึงช็อกโกแลตเลย ใกล้มากเวอร์ กิมบอลตัวเองก็ได้ ก็จะบอกว่าที่ Chocolate Factory เนี่ยนะคะ ก็แต่ละฤดูเนี่ยเขาก็จะปลูกดอกไม้สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ อย่างเช่นช่วงเนี้ยเป็นช่วงเหมือนใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะ เขาก็จะปลูกเป็นพวกดอกกุหลาบนะคะ ก็จะมีนานาชนิดเลยเนี่ยแบบหลากหลายสายพันธุ์มากนะที่เราไม่รู้จัก สวยงามมาก หอมมาก จริงๆด้านในนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมการผลิตช็อกโกแลตได้นะคะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณหกร้อยเยนเนาะ แต่ถ้าใครแบบเออไม่ซีเข้ามาซื้อขนมทานของฝากเนี่ยเขาก็จะมี shop แยกนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาซื้อขนมและของฝากได้เลย ส่วนมากก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ packaging น่ารักมาก เนี่ยใครมานี่ต้องห้ามพลาดนะคะ ที่จะกินไอศครีม soft serve แบบนี้นะ แล้วเมื่อกี้อิมไปซื้อช็อกโกแลตร้อนมาใช่ปะ เออจริงๆมันเป็นแบบพิเศษเฉพาะฤดูนี้ แต่ว่ามันจะมีตัวช็อกโกแลตข้างบน แต่ระหว่างเดินมามันจมลงไปแล้วจ้า เดี๋ยวลองชิมกันว่าอร่อยไหม เดี๋ยวชิมให้ดู เอาช็อกโกแลตร้อนก่อนนะ มันติดมัชเมลโล่อะ หน้าเงามากเลย นี่ หืม ร้อนมากเลยอะลวกคอบอกเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะมาอีกย่านหนึ่งยอดฮิตของซูซูกิโนะนะคะ ที่นี่ก็คือตรอกราเมน เป็น ตรอกที่ขายราเมน sapporo โดยแท้นะคะ ภายในตรอกนี้ก็จะมีร้านแบบหลากหลายร้านสองข้างทาง เลือกเอาเลยนะว่าจะทานร้านไหน เพราะอิมก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย ร้านที่มากินนะคะคือจะอยู่สุดตรอกเลยนะคะ ก็ร้านนี้เขาห้ามถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเนาะแล้วก็รักษากฎกับมารยาทให้เขานิดนึงราคานะคะ เริ่มต้นถ้วยละประมาณแปดร้อยเยน
ห้าร้อยเยนก็มีด้วยแต่
เออห้าร้อยเยนก็มีแต่อิมไม่แน่ใจอ่ะไม่ชัวร์เพราะไม่มีในเมนูหลัก แต่ว่ามีป้ายติดในร้านนะคะอิมมาสั่งเป็นตัวแบบ butter corn soup จริงๆซุปเขาดีนะร้านเนี้ยอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
แล้วก็ปริมาณให้เยอะมากอิมทานไม่หมดอะค่ะก็ใครสนใจมาตอกราเมนก็ลองร้านนี้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะ ตอนแรกจะพาขึ้นโมอิวะ แต่อิวะอิมทนความหนาวไม่ไหวแน่ๆเลยนะคะ อิมก็เลยเปลี่ยนพาทุกคนมาขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่ตึกโน เบซ่าถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ ก็ขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่นี่ขึ้นไปชั้นเจ็ดได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูราคากันว่าคนละเท่าไหร่เนาะ
I knew my heart. I heart.
ชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็ราคาคนละหกร้อยเยนเนาะ แต่ถ้ามากันสี่คนนะคะ จะจ่ายได้ในราคา สองพัน เยน เออ ถ้าอย่างนั้นก็แนะนำมาสี่คนคุ้มกว่านะคะ จะซื้อตั๋วกันซื้อตั๋ว
ปิดท้ายวันนี้ด้วยมื้อเย็นนะครับ ด้วย การมากินกิวคาคุนะครับ เราก็ สายเราไม่เคยไม่เคยไม่ไม่พลาดการกินปิ้งย่างนะฮะ
ชีวิตติดปิ้งย่างจ้ะ อิมกินเซตสามพันสี่ร้อยกว่าเยนอะ
ชีวิต
อร่อยมาก ร้านเนี้ยลิ้นดีมาก แนะนำให้มาทานนะคะ กิวคากุมีอยู่ มีหลากหลายสาขาที่ไทยก็มี แต่ถ้าจะให้ดีมากินที่ญี่ปุ่นดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางนะคะ อิมก็นั่งรถจาก เจีย sapporo เนาะมาที่นิวชิโตเซะนะคะอยู่ที่เคาน์เตอร์ดีเนาะ ตอนนี้มีดองกี้มาเปิดแล้วจ้า
แอม
อยู่หน้าเคาน์เตอร์เลย จะดูดเงินกันไปถึงไหน <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอิมไปเช็คอินก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะช้อปปิ้งนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ
I knew my heart.
ตอนนี้อิมก็ผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ แล้วก็เข้ามาด้านในแล้วเนาะทุกคนจะบอกว่าเขามีศูนย์อาหารนะคะ เปิดใหม่ด้านใน เอ่อบางอย่างก็ราคารับได้อย่างที่ราเมนอิมมากินอ่ะ ก็คือถ้วยละประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ เยนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกข้าวหน้าปลาดิบก็ราคาแบบ up ขึ้นไปนะคะ ก็ลองดูละกันว่าเออสนใจทานร้านไหน แต่อิมว่าร้านที่อิมทานอยู่เนี่ยโอเคนะคะ ราคาดีแล้วก็